ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่เนาะค่ะ ค่ะ คุณยายไล่เพิ่นแตกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะงวดวันที่1มิถุนายนพศ2568ค่ะ แตกทั้งล่างทั้งบนค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มางวดนี้คุณยายเพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะฝันเห็นพ่อเนาะค่ะ ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ประมาณ40กว่าปีค่ะ เพิ่นฝันว่า เผาศพพ่อบ่ใหม่เนาะค่ะ อยู่แก่คันแท่หน้าเนาะค่ะ ค่ะ คุณยายได้ก็เอาคุณพ่อนี่ไปทำบุญไปเฮ็ดบุญตามประเพณีเนาะค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายไล่เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเฮากลับไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายไล่ค่ะ
กับสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
คุณยายไล่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไล่อีกของเพิ่นเขาเนาะ
ค่ะเขาเลยค่ะเลขของคุณยายไล่ค่ะ
ค่ะเด็กคุณยายไล่ แต่ว่าคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะ
ค่ะ
ฝันเกี่ยวผู้เฒ่า ที่เพิ่นลิ้นเราให้กินเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปทำงานเพิ่นผ่านปราสาทไปตอนนั้น
ผ่านภาษาค่ะ เพิ่นก็ได้ลิ้นเราให้เจ้าที่
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันเห็นเจ้าที่คนเก่าเนาะ
ค่ะตกแรงมาเพิ่นก็ฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะ
เห็นเลขอยู่ใบไม้
ค่ะ
แต่ว่า คุณยายไล่ฝันเกี่ยวอีก
ค่ะ
ว่าบอกเลขก็บ่ถือได้เว้าให้กันได้
ได้หายกันได้สูนให้กัน
ให้กัน
คุณยายได้นี่ก็ห้องไปว่าบอกเลขก็บ่ถูกฝันเห็นคุณ บอกว่าเจ้าที่ผู้เก่าเนาะ
ค่ะ
บอกเลขก็บ่ถูกแต่ว่าเจ้าที่ผู้นั้นก็ห้องหายกลับว่า
บอกไม่ก็ได้ตัว
บ่ถูกเอาไหมก็เอาตัวเพิ่นว่าจั่ง
ว่า
เอาใหม่ก็ได้ตัวเพิ่นว่าบ่
ซี้บ่เอาไหมก็ได้ตัวนั่น
เอาไม่ก็ได้ตัวเราห้อง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกมันก็ถือของเรา
เพิ่นบอกนี่เพิ่นห้องมาบอกนี่เพิ่นว่า
เอาไม่ก็ได้ตัว
452เพิ่นว่าบ่
452 หม้อโอ้สิห้องใส่
อืม
ค่ะ
เราศูนย์ใส่เรานะ
ค่ะ ค่ะ
คนสองคนศูนย์ใส่เว้ย
แต่ว่าเลขมักเลขในใบใหม่ของคุณยายเนาะ
หัวเรียกใบใหม่ก็ นี่แล้วเรียกใบใหม่
235เนาะตัวเลขมักของคุณยาย
235นี่
ค่ะ
บาทนั้นไม่ใหญ่เลยมาตีใส่นี้บาทนี้
เอา ติดมา
ค่ะ
อันนี้เพิ่นบอกไม่
เพิ่นบอก
452เพิ่นเอิ้นมาบอกใหม่
452 เพิ่นห้องใส่บอกไม่ก็ได้ตัวละว่า
ค่ะ
เขาผู้เก่านี่
อืม ค่ะคันแม่น352ก็สามโตเลยเนาะค่ะเนาะ
สามตัวแล้ว
นี่เพิ่นว่า 452ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเลขมักของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เลขมัก235ค่ะ
ค่ะนี่เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่
ค่ะเป็นเลขมักของคุณยาย
ค่ะ ตัวอันเจ้าที่บอกอะ452เนาะ
ค่ะ
เลขมากเพิ่นก็235ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมางวดนี้เพิ่นสิฟันจังใดเฮาก็ไปฟังเอานำกันค่ะ
วันต่อวีกอยู่
ค่ะ ฝันจังไดค่ะคุณยาย
โอ้ยฝันมาไปใส่มาใส่แล้วบาดนี้ เห็นพ่อเจ้าของแล้วบาดนี้
พ่อที่เสียชีวิตบ่
พ่อเสียชีวิตแต่พูนอายุเรา หลายแล้วเมียยังบ่ทันได้ลูกจักคน เฮาก็มาฝันต่ออีกทีล่ะจักสิแม่นเลขเป็นหยังแล้ว
อืมแปลว่าเพิ่นเสียชีวิตเฮิงแล้วก็มาฝันเห็นฝันเกี่ยว
โอ้ยบัดแต่ละตนเทเด้ว่าบ่เคยฝันเห็นอีพ่อจักเทื่อ
ค่ะ
ก็เลยฝันเกี่ยวเล่า
ค่ะฝันเพิ่นเฮ็ดจังไดอยู่
เพิ่ นเสียชีวิตได้จักปีคุณยาย
โอ้ย เสียชีวิต40 ปีเลยเด้อ
โอ
แล้วมาฝันมื้อต่ออีกน่ะนะเรียกออกมื้อนี้มื้ออื่นย่ำคืนมีไงก็ฝันเกี่ยวอีพ่อ
อืม
ค่ะ
เสียชีวิตเฮิงแล้วเนาะเฮิงแห้งแล้ว
โอ้ยอายุตั้งแต่เนาะพ.ศ. เท่าไหร่
ค่ะประมาณ40กว่าปี
40 กว่าปีเฮา
กำลังมาฝันเกี่ยวบัดนี้
อีปอกแป๊กก็ยังน้อยๆนี่
โอ้
เราอัน ไรอีปอกแป๊กยังน้อยๆมัน
ค่ะ
คนบ่พอเนาะ
ค่ะแล้วก็เพิ่งมาฝันบ่บัดนี้
ค่ะค่ะ
มันเขาก็มาฝันมังเลขออกเลขออกคือมื้อนี้
อ๋อต่อวีกเลยเนาะ
ย่ำคืนมาฝันโอ้กำลังฝันนี่พอ ฝันกับไปตาเล่าคือสิบ่ได้เกิดได้คัน
เป็นแนวใดค่ะ
ฝันว่าเขาเผาในโบอันนี้กระดูกย่างเบิดหัวย่างทอนี่
เผา เผาบ่ไหม้จังซั่นบ่
เผาบ่หมายย่างแต่หัวคอรอนี่ซ้ำนี่
เห็นหัวกลมๆอืม
เห็นหัว ทั้งพี่ชายเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่า สิบ่เมียนทบเมียนขาบเราบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
ทั้งพี่ชายว่า
ค่ะ
โอ้เมียนก็เมียนทนตัว พระเจ้าเลือต้นศาสตร์ยังว่าบ่เคยเห็นฝันเห็นพอมาฝันหรือเพิ่นจะเอาเลขเอาเบอร์ให้บ่จังว่า
อืม ค่ะ ค่ะก็บ่แน่เนาะคุณยายเนาะเพราะว่าคุณยาย
ค่ะ
หัวเราก็ทอนี้ละนี่
อ๋อ
มันบ่ใหม่เบิดแต่ม้วนนั่นขาวเบิดแล้วก็ดูขาวเบิดแล้ว
เห็นแต่กระดูกม้วนนั่นขาว
มันยังแต่ข้อกับหัวนี่
เห็นหัว
พ่อใหญ่อ่านว่า เมียนศพเมียนขาบเราตัวเมียนก็เมียนตัว แล้วก็เอาแพรมาห่อบัด
ห่อเอาหัวนั่นบ่
ห่อทั้งกระดูกห่อทั้งหัวใส่กัน
อ๋อค่ะ
สิไปเผาไหมหรือจังไรล่ะอันแต่ว่าเราได้เมียนพออาจได้เมียน
อืมแปลว่าแม่นคาบอยู่เนาะ
บอก เมียนชบเมียนขาบเราตัว
ค่ะ
หูเมื่อมาคือทอดคือของฝันแล้วหรือต้นศาสตร์เรา
คิดฮอดอืม
โอ้ยปั่นข่อยฝันเนาะอีพ่อเอ้ยบอกข่อยกงๆในไปยังก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนั้นก็ตีเป็นจังซี่แล้วก็ตีตัวเลข950
ตีเป็น950
โอ้ย
เพราะว่า
950นี่ก็สิผู้เฒ่าเนี่ยเราตาย
ค่ะค่ะ
หัวกะหากะโหลกนั่นดิกะศูนย์
บัดนี้เก้านั่นก็เป็นผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าเราอายุเรา
อืม
92ปีเราตายนั่น
ค่ะ ค่ะบัดนี้ห้านี่ก็เป็นหัว
หัวหา
ศูนย์นี่ก็สิเป็นคนตายแล้วเนาะ
คนตายก็ศูนย์ตัว
อืมค่ะ
ก็เลยตีให้950วิกนี่
บัดนี้อายุเพิ่น92ปีว่าเพิ่นเสีย
92 เสียโตน่ะ 92ถามพี่ถามน้องเจ้าของว่าเรา92อายุเราเสียโตนี่มันก็หึงเลยเนาะ
อ๋อค่ะ อืม หัว
ค่ะ
กำลังพันเมื่อคืนคันต่อวิกบ่เว้ย
อ๋อค่ะ
เพิ่นใช้เลขตัวนี้บ่กันซื้อลองเบิ่ง
เพราะว่าคุณยาย งวดบางผ่านมานี่เขาเลยเนาะค่ะยายเนาะเทิงล่างเทิงบนคุณยายเนาะ
เขาแล้ว โอ้ยเขาทั้งล่างทั้งบนแล้ว
ค่ะ คุณยายเราเป็นคนฝันแม่นเนาะ
ก็สุนี่จักสิพันเห็นพ่อเจ้าของพ่อเก่าเนาะ
ค่ะ
คนผู้เก่าคนแต่เก่าแต่แก่
คน
อายุเราต้อง 92 แล้ว
อายุคนโบราณเนาะ
บ่หล่มบ่ล้าน
อืมโบราณอายุเพิ่น
ล้านเลยเราก็เห็นอยู่ บ้านห้าเราออกอายุเรานะเรา
ค่ะ
ค่ะ
92ตัวเลขตีเป็น950เออ
เป็น950เพราะว่าเก้าก็เป็นผู้เฒ่าห้าก็เป็นหัวเนาะ
หัว เออ
ศูนย์นี่ก็คือคนตายคนเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ
เออ
อายุเพิ่นก็
หัวกับเราก็สิมันๆบัดก็สิตีเป็นศูนย์ได้นี่
92 ปี แนมเบิ่งไฟไหม้บ่
ไผใหม่เบิดยัง
บ่ล่างๆบ่
แต่หัวก็ยังว่า
ยังแต่หัวหัวนี่ก็เป็นหัวเลยบ่
หัวเป็นมนต์ลึงกึ่งอยู่ตีเป็นหัวนี่ก็ว่า50ตัว
อ๋อ
กล่องข้อก็เป็นดันเป็นดันลงมา
เออ มันบ่ใหม่เพียงนี่ข้อกับหัว
เห็นหอดกล่องข้อบ่
เออก็
โอ้
อยู่ในแจหน้าเนาะ
ปรากฏว่าอยู่ในแจน่ะ
กระดูกเราน่ะ เออเราอยู่แจหน้าเด้เพิ่นเผาน่ะสมมุติว่านะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยอีพ่อบ่ใหม่หัวเลยเนาะเลยยื่นเบิ่งได้พากันยื่นเบิ่ง
ค่ะ
จังได๋จะบ่ใหม่หัวบ่ใหม่หัวเลยม่วนอื่นใหม่เบิด ก็เลยสังเกตกับพี่กับน้องว่าความผันได้นี่
ค่ะ
บัดไปเบิ่งเขาล้ออยู่ ข้อกับหัวนี่มันกึ่ง
เอาเปาะอยู่ว่าติ
เอาเปาะอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
บ่ใหญ่เด้
ค่ะ
อืมหัวนี่น้อย
เออขาวจุนพูน
อ๋อกระดูกนั่นขาวจูนพูนอยู่
เออกระดูกขาวจุนพูนทั้งหัวดำได้บาดนี่เออ
เพราะว่าเพิ่นบ่
โอ้
มันบ่ใหม่เบิด
ใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ไปจังว่าได้เมียนศพเมียนขาบเล่าอีก
ค่ะบ้านคุณยายก็หูเมื่อเลยบ่ค่ะ
ความพันน่ะ ก็ฮู้เมื่อแล้วบาดนี่โอ้ยปั้นข่อยพันเห็นอีพ่อเนาะสิบอกกงๆเลยก็บ่บอกเนาะยังบอกมันหมมันหาปั้นข่อยพันเห็นเจ้าเนาะพ่อเอ้ยกระจมย่ำขึ้นแล้วบาดพันเห็นเล่าเดี๋ยวตนเล่านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เห็นแต่หัว
ค่ะก็บ่แน่คุณยายสงสัยเพิ่นสิมาให้ ทางปริศนาก็ได้เนาะ
นั่นล่ะจะว่าเล่ากับให้พันไปปลอดภัยแล้วไปแล้ว
ค่ะตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นพ่อเนาะค่ะสิเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เออ
เพิ่นก็ ตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะ950 9นี่ก็เป็นผู้เฒ่าห้านี่ก็เป็นหัวศูนย์นี่ก็เป็น
เห็น
คนตายเนาะคนเสียชีวิตค่ะเพิ่นเสียชีวิตอายุ52ปีเนาะค่ะ
เออคนตาย หัวคนมุ่นเออ เออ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 
ค่ะ ขอบคุณคุณยายไล่หลายๆเนาะค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
หวอมลานก่อน
ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะค่ะคุณยายไล่นี่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแตกค่ะทั้งล่างทั้งบนเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะมางวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะฝันเห็นพ่อค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะค่ะฝันเห็นพ่อที่ เอาเข่ากองฟ้อนเนาะค่ะแต่หัวบ่ใหม่เพิ่นว่าเนาะค่ะเห็นแตะกระดูกสีขาวเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะเพิ่นก็ตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็950ค่ะเก้านี่ก็คือผู้เฒ่าห้านี่ก็คือหัวเนาะค่ะศูนย์ก็เป็นคนตายค่ะค่ะอายุเพิ่น92ปีเนาะค่ะเพิ่นเสียชีวิตค่ะ92ค่ะวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของคุณยายไล่เนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ